การเรียนการสอนผ่านสื่อออนไลน์วิชาภาษาจีน สำหรับสัปดาห์นี้ 老师จะสอนการเขียนลำดับขีดคำว่า
什么什么 ที่แปลว่าอะไร เรามาเริ่มเขียนกันเลยค่ะ
การเขียนลำดับขีดคำว่า什么ที่แปลว่าอะไร ขีดที่หนึ่ง ขีดที่หนึ่ง ขีดที่สอง ขีดที่หนึ่ง ขีดที่สอง ขีดที่สาม ขีดที่หนึ่ง ขีดที่สอง ขีดที่สาม ขีดที่สี่ ตัวอักษรตัวที่สอง ขีดที่หนึ่ง ขีดที่หนึ่ง ขีดที่สอง ขีดที่หนึ่ง ขีดที่สอง ขีดที่สาม
เด็กๆ เข้าใจลำดับขีดคำว่า什么ที่แปลว่าอะไรหรือยังคะ ถ้าเข้าใจแล้ว ให้เด็กเขียนลำดับขีดลงในสมุดเล่มเล็กเหมือนเดิมนะคะ แล้วเจอกันใหม่อีกทีในสัปดาห์หน้า 再见 再见。